กาญจนบุรี วธ.เปิดชุมชนคุณธรรมวัดท่าขนุนกาญจนบุรี หนึ่งในสิบสุดยอดชุมชนต้นแบบ เที่ยวชุมชนยลวิถีปี หกหก ดินแดนประวัติศาสตร์สงครามโลกครั้งที่สอง หลากหลายชาติพันธุ์ ชมเส้นทางรถไฟสายมรณะ บ้านหลบภัยเชลยศึก ไหว้พระยอดเขารอยพระพุทธบาท พระพุทธเจติยคีรี ช็อปชิมสินค้าอาหารตลาดริมแคว ผู้สื่อข่าวรายงานว่านางยุพาทวีวัฒนกิจบวร ปลัดกระทรวงวัฒนธรรมเป็นประธานพิธีเปิดสุดยอดชุมชนต้นแบบ เที่ยวชุมชนยลวิถี ชุมชนคุณธรรมวัดท่าขนุน โดยมีพระครูวิสารกาญจนธรรม รองเจ้าคณะอำเภอทองผาภูมิ เจ้าอาวาสวัดท่าขนุน และประธานชุมชนคุณธรรมวัดท่าขนุน ร้อยโททศพลชัยโกมินทร์ ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี นางศศิธรสุวรรณมณี หัวหน้าผู้ตรวจราชการกระทรวงวัฒนธรรม ผู้บริหารกระทรวงวัฒนธรรม นายสถาพรเที่ยงธรรม ผู้ตรวจราชการกระทรวงวัฒนธรรม วัฒนธรรมจังหวัดในพื้นที่ภาคกลางและภาคตะวันออก นางสาวบุญสนองบุญยง ประธานเที่ยวชุมชนยลวิถีวัดท่าขนุน ผู้แทนหน่วยงานรัฐเอกชน เครือข่ายสภาวัฒนธรรมและชาวชุมชนคุณธรรมวัดท่าขนุน เข้าร่วมณตลาดริมแควเมืองท่าขนุน ตำบลท่าขนุน อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี นางยุพาทวีวัฒนกิจบวร ปลัดกระทรวงวัฒนธรรมกล่าวว่า ชุมชนคุณธรรมวัดท่าขนุน เป็นหนึ่งในสิบสุดยอดชุมชนต้นแบบ เที่ยวชุมชนยลวิถีประจำปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งมีศักยภาพและความพร้อมด้านการท่องเที่ยวในทุกมิติ มีผู้นำพลังบวรและเครือข่ายที่เข้มแข็ง ชาวบ้านในชุมชนมีความสุข มีความรักสามัคคี มีการสืบสาน รักษาและต่อยอดภูมิปัญญาท้องถิ่น และเป็นอีกหมุดหมายหนึ่ง ของการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม ของนักท่องเที่ยวทั้งคนไทยและชาวต่างชาติ ปลัดกระทรวงวัฒนธรรมกล่าวอีกว่าชุมชนแห่งนี้เคยเป็นที่ตั้งของค่ายทหารญี่ปุ่นในสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง และมีกลุ่มชาติพันธุ์หลากหลายทั้งไทย กะเหรี่ยง มอญ ม้ง พม่า ยาว ลีซอ และมีภาษาและการแต่งกายที่เป็นอัตลักษณ์ของแต่ละกลุ่มชาติพันธุ์ ซึ่งนักท่องเที่ยวที่มาชุมชนจะได้ร่วมงานประเพณีตักบาตรเทโว กิจกรรมเสาใส่บาตร ตลาดริมแคว ยนต์วิถีเมืองท่าขนุน กิจกรรมนุ่งผ้าซิ่น นั่งแคร่ไม้ใส่บาตรพระทุกวันอาทิตย์ การวางผางประทีปถวายเป็นพุทธบูชา ในวันมาฆบูชา วันอาสาฬหบูชา วันวิสาขบูชา และวันลอยกระทง ประเพณีสงกรานต์อุ้มพระสรงน้ำ และไปเที่ยวแหล่งท่องเที่ยว เช่น เส้นทางรถไฟสายมรณะ ที่สร้างขึ้นในสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง บ้านหลบภัยเชลยศึก ยอดเขารอยพระพุทธบาท และยอดเขาพระพุทธเจติยคีรี ซึ่งเป็นจุดชมวิวของอำเภอทองผาภูมิ และเป็นจุดชมวิวทะเลหมอก แบบ สามร้อยหกสิบ องศา ชมทิวทัศน์และแม่น้ำแควน้อยบนสะพานแขวงหลวงปู่สาย และเลือกซื้อสินค้าผลิตภัณฑ์ชุมชนได้ที่ตลาดริมแคว นอกจากนี้ นักท่องเที่ยวสามารถเดินทางไปสักการะพระประธาน มณฑปหลวงพ่อมหาลาภสามกษัตริย์ หลวงพ่อทองคำ หลวงพ่อเงิน หลวงพ่อนาค และสรีระสังขารหลวงปู่สาย ณ ศาลาร้อยปีหลวงปู่สายวัดท่าขนุน ชมเส้นทางรถไฟจำลอง สร้างสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง สักการะสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหน้าตัก ยี่สิบเอ็ด ศอก และไปชมท่าเรือเก่าบ้านท่าขนุน แวะซื้อผลิตภัณฑ์ชุมชน ที่มีอัตลักษณ์ท้องถิ่น อาทิบ้านผ้าสวัสดิรักษาที่ชุมชนคิดค้นแบบลายผ้าขึ้นใหม่ โดยผสมผสานระหว่างไทย ไทยอีสาน กะเหรี่ยงและมอญ เส้นด้ายที่ทอใช้ด้ายสีมงคลประจำวันห้าสี ปากกาจักสานไม้ไผ่ที่นำลายผ้ามอญมาจักสานเป็นลายปากกา รวมทั้งชิมและซื้ออาหารท้องถิ่น เช่น แกงฮังเลมอญ ขนมทองโยะ ซึ่งเป็นของหวานขึ้นชื่อของอำเภอทองผาภูมิ ทั้งนี้กระทรวงวัฒนธรรม ขับเคลื่อนการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม ภายใต้โครงการเที่ยวชุมชนยลวิถี นำอัตลักษณ์วิถีชีวิต วัฒนธรรม และประเพณีของชุมชน มานำเสนอให้คนไทยและชาวต่างชาติได้ชม และเรียนรู้ โดยคัดเลือกชุมชนคุณธรรมน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ขับเคลื่อนด้วยพลังบวร ที่มีศักยภาพและความพร้อมด้านการท่องเที่ยวในทุกมิติของจังหวัด เพื่อรับรางวัลสิบยอด สุดยอดชุมชนต้นแบบ เที่ยวชุมชนยลวิถี ที่วธ.ดำเนินการตั้งแต่ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก และปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้า ร้อยหกสิบเจ็ด จะคัดเลือกอีก สิบ ชุมชน ซึ่งสอดคล้องกับนโยบายรัฐบาลในการขับเคลื่อนซอฟต์พาวเวอร์ของไทยสู่นานาชาติ โดยนำทุนวัฒนธรรมของชุมชน มาพัฒนาต่อยอดสร้างสรรค์สินค้าและบริการที่เชื่อมโยงสู่การท่องเที่ยววิถีชุมชน สร้างงานสร้างรายได้ให้แก่ประชาชนและชุมชน ส่งเสริมเศรษฐกิจรากฐานและกระตุ้นเศรษฐกิจประเทศ จากการเก็บข้อมูลของวธ.พบว่าสุดยอดชุมชนต้นแบบ เที่ยวชุมชนยลวิถี ที่ได้รับคัดเลือกในปีงบประมาณพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน ยี่สิบ แห่ง มีรายได้จากการท่องเที่ยววัฒนธรรม รวมกว่า หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาท ข่าว news24 กาญจนบุรี ชุติการไหลวาริน รายงาน